หวัดดีจ้าเบิ่ง ปลูกผักใส่กระถางพอได้ เด็ดใส่ป่นใส่แจ่วพี่น้อง บาทสองบาทก็เงินเด้อยามบ่มีก็บ่มีจ้า มื้อนี้ว่าสิแกงหน่อไม้หรือแกงผักขี้เหล็กอันนี้ย่านาง ย่านาง เอาน้ำใส่โอ่งยามเช้าพี่น้อง รดต้นไม้ ปัวเบิ่งผักขา ผักขา ยอดเพิ่น ผักขาผักขา ยายสิเบิ่งพวงข้าม พวงข้าม เพิ่นขึ้นไปอยู่ ฮอดปลาย ยายอยากให้เพิ่นขึ้นต้นหมาก สวยสวย งามหลายพี่น้อง สวยสวย ยายสะออนแม่พี่น้อง ขึ้นไปฮอดพี่ ผักขี้เหล็กกำลังออก ผักอีตู่จ้าผักอีตู่ จอบเบิ่งแต่บักมี่ ดกป่วยเบิ่งหำเพิ่นดูดกดกพี่น้อง หำน้อยไหม หำดก ผักอีตู ผักโหม เมื่อวานอ้ายมาเก็บเอาอันผักแค่ไปหนึ่ง ผักแค่ มันหล่น เพิ่นแก่แล้วเพิ่นก็หล่นเนาะ แต่สะอ่อนหลายพี่น้องเบิ่ง โอ้ยสะอ่อนสะอ่อนงามงาม ยายก็สิให้เบิ่งแบบกิบสันเนาะพี่น้องเบิ่ง สะอ่อนหลายอย่างอยู่ ว้า บักนาวกำลังเป็นจุ่ม สะอ่อนนี่แม่ผักเมกนี่แม่พี่น้อง โอ้ย พุ่นน่ะเบิ่ง ยายสะอ่อนผักเมกเด้อพี่น้องเอ้ย ผักเมกผักเมกมันน่ะบักนาวก็เป็นหน่วยแล้ว หลายอยู่ เพิ่นว่าบักนาวมันโดนเพิ่นน่ะ ยายก็ฟาดน้ำใส่ได้หลายโลดแล้วยามเป็นดอกเป็นหมาก บ่ให้ขาดน้ำเลยล่ะ ขาดน้ำไม่ได้ ปวดเบิ่งนกพิราบ <laughs> สะอ่อนเนาะพี่น้องเบิ่ง เฮ้ย จ้าแม่น เบิ่งสะระแหน่ติล่ะ พุ่นน่ะ เฮ้ย ไปน้ำเต็มโอ่งแล้ว ยายก็สิขออัน ลาซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง ผักตำนินสิเก็บผักตำนินกัน มีความสุขพี่น้อง เฒ่าแล้ว ตอนบ่ทันได้เฒ่าเป็นหนุ่มเป็นสาวก็สร้างเอา คิดเห็นตอนเฒ่าเนาะพี่น้อง ชีวิตสิอยู่สิกินจั่งใดยายเคยฝัน ฝันแบบนี้ล่ะ ฝันอยากสุขสบายนี่ล่ะเบิ่ง ในที่สุดความฝันใกล้แล้ว ยายสิขอลาบ๊ายบายส่ำนี้ล่ะพี่น้อง <laughs>